สำหรับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นเรื่องของสมรรถนะท้องถิ่นนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูสมรรถนะประจำผู้บริหารนะครับ Leadership Competency สมรรถนะประจำผู้บริหาร Leadership Competency หมายถึงคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมที่กำหนดเป็นคุณลักษณะสำหรับข้าราชการท้องถิ่นตำแหน่งบริหารต้องมีในฐานะผู้นำที่มีประสิทธิภาพเพื่อนำทีมงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและสอดคล้องตามวัตถุประสงค์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับสมรรถนะแรกก็คือการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง Change Leadership หรือว่า ซี แอล นะครับคำจำกัดความของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงก็คือความตั้งใจและความสามารถในการกระตุ้นผลักดันบุคลากรกลุ่มคนองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องให้เกิดความต้องการในการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางที่เป็นประโยชน์แก่หน่วยงานองค์กรประชาชนสังคมหรือประเทศชาติรวมถึงความสามารถในการดำเนินการถ่ายทอดชี้แจงและสื่อสารให้ผู้อื่นรับรู้เข้าใจยอมรับและดำเนินการให้การปรับเปลี่ยนหรือการเปลี่ยนแปลงนั้นๆเกิดขึ้นจริงนะครับสมรรถนะต่อมานะครับความสามารถในการเป็นผู้นำ leadership หรือว่า แอล อี เอ ดี นะครับคำจำกัดความความสามารถในการเป็นผู้นำนะครับก็คือความตั้งใจหรือความสามารถในการเป็นผู้นำของกลุ่มคนหรือทีมงานตลอดจนสามารถปกครองดูแลและให้ความช่วยเหลือรวมถึงความสามารถกำหนดทิศทางวิสัยทัศน์กลยุทธ์แผนงานเป้าหมายและวิธีการทำงานต่างๆให้ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือทีมงานปฏิบัติงานได้อย่างราบรื่นเต็มประสิทธิภาพและบรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กรนะครับสมรรถนะต่อมาก็คือความสามารถในการพัฒนาคน Developing and Coaching หรือว่า ดี ซี นะครับคำจำกัดความของความสามารถในการพัฒนาคนก็คือความตั้งใจหรือความสามารถในการส่งเสริมสนับสนุนและการพัฒนาความรู้ความสามารถผู้อื่นโดยมีเจตนามุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพของบุคลากรทั้งเพื่อประโยชน์ของหน่วยงานองค์กรหรือประโยชน์ในงานของบุคคลเหล่านั้นนะครับและสมรรถนะสุดท้ายนะครับของผู้บริหารนะครับคือการคิดเชิงกลยุทธ์ Strategic หรือว่า เอส ที นะครับคำจำกัดความของการคิดเชิงกลยุทธ์ก็คือความสามารถในการคิดการทำความเข้าใจในเชิงสังเคราะห์รวมถึงการมองภาพในเชิงกลยุทธ์หรือยุทธศาสตร์และการเชื่อมโยงวิสัยทัศน์ในระยะยาวรวมถึงทฤษฎีและแนวคิดต่างๆให้เข้ากับการปฏิบัติงานในชีวิตประจำวันหรือให้ได้มาซึ่งกรอบความคิดหรือแนวความคิดใหม่ๆอันเป็นผลมาจากการสรุปรูปแบบประยุกต์แนวทางต่างๆจากสถานการณ์หรือข้อมูลหลากหลายและนานาทัศนะในระดับสูงยังรวมถึงความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงผลกระทบของปัจจัยภายนอกที่มีต่อกลยุทธ์และนโยบายขององค์กรนะครับนั่นคือสมรรถนะของท้องถิ่นทั้งหมดนะครับค่อนข้างจะเยอะและมีเนื้อหามากซึ่งในแต่ละสมรรถนะนั้นก็จะมีระดับตั้งแต่ระดับศูนย์ไปจนถึงระดับห้านะครับในรายละเอียดตรงนั้นนะครับก็คงจะเป็นวิดีโอถัดไปนะครับสวัสดีครับ